สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิว ตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นเบียคุโกซึนาเดะนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับร่างเซียนนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครตอนนี้จะเป็นความสามารถของเขาจะเน้นไปในทางไหนนะครับผมก็ ช่องทางที่ได้รับนะครับผมจะเป็นการเติมเงินตรงนินจาใหม่ตรงนี้เนาะนี่ก็เข้ามาเป็น อันนี้มันเข้ามาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับผมก็เติมตรงเนี้ยจะได้เป็นซึนาเดะ3ดาวนะครับแต่ว่าผมยังไม่ค่อยว่างเลยช่วงเวลานี้ก็เลยเพิ่งจะได้มาอัดคลิปรอบนี้นะครับผมก็จนมันวนมาอีก1วันแล้วเนาะก็เลยช้าหน่อย วันนี้เป็นวันที่21นะครับผมสังเกตตรงใต้โปรไฟล์นี้ก็จะเป็นวันที่เนาะตัวละครมันเข้าวันศุกร์วันที่เท่าไหร่ครับผมวันที่17ใช่ไหมก็18 19 20 21โอ้โห4วันแล้ววนกลับมาเป็นซึนาเดะอีกครั้งหนึ่งนะก็ใครที่อยากได้นะครับผม 6,000 เพชรก็ตอนนี้ประมาณ 1,900 บาทนะครับผมส่วนตัวละครนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมก็ตำแหน่งที่เขายืนก็จะเป็นตัวแถวหลังสุดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไอซึนาเดะร่างธรรมดานั้นจะเป็นตัวยืนหน้าสุดนะครับผม ไหนวะ นี่ครับผมก็จะมี2ร่างนะก็คืออันนี้ร่างซึนาเดะธรรมดาจะเป็นตัวแท้งนะครับผมส่วนร่างที่ผมจะมารีวิววันนี้จะเป็นเบียคุโกซึนาเดะนะครับผมก็คือร่างที่ยืนข้างหลังสุดนะครับผมความสามารถนี้จะเป็นตัวละครที่แบบเน้นฮิวนะครับผมก็เดี๋ยวมาดู ทีละ skill กันเลยนะ skill ที่1นะครับผมจะเป็นกดใช้ มันจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมคล้ายๆกับ skill 1และก็ skill 2เอ้ย skill 1ของอิจิกับเอเนลนะครับผมก็คือตีเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะก็ จะไม่นับพลังป้องกันนะครับผมตอนนี้66%เลยนะครับผมก็เลเวล100จะประมาณ 70%เนาะส่วน skill 2นี้นะครับผมมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอัญเชิญไอตัวหนอนนี้ออกมานะครับผมให้พันธมิตรทุกๆคนในทีมเราเลยจะเป็นการรีเลือดนะครับผม ก็คือทุกคนจะฟื้นฟูเลือด 4.7% ทุก2วินาทีนะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่า ประมาณ 5% แล้วกันผมปัดขึ้นก็คือทุก2วิเลือดจะเด้งขึ้น5นาทีนะเอ้ยทุก2วิเลือดจะเด้งขึ้น 5% นะครับผม5นาทีอะไรล่ะ ก็มันบอกว่าช่วยฟื้นฟูค่าชีวิต3ครั้งก็คือทุก2วินะครับผมขึ้น 5% มันได้บอกว่าเด้ง3ครั้งก็น่าจะประมาณ 15% นะครับผมก็ถือว่าขึ้นในระดับ1อยู่เนาะตัวแทงนี้ก็จะเยอะมากนะครับผมส่วน skill 3นี้มันจะเป็น skill รีเลือดของซึนาเดะเองนะครับผมจะเป็น skill ติดตัวก็คือทุกๆ5วินั้นเขาจะรีเลือดขึ้นมา 9.4% นะครับผมก็เอาง่ายๆว่าทุกๆ5วินาทีเลือดของซึนาเดะจะรีกลับมา 10% ก็สมมุติว่าเลือดเขา100,000เงี้ยทุกๆ5วิเลือดของซึนาเดะจะเด้ง 10,000 นะครับผม skill สุดท้ายก็เป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผมในตอนนี้ก็คือมันจะคืนชีพตัวละครที่ตายไปนะครับผมมันบอกว่าคืนชีพและฟื้นฟูเลือด 92% ก็คือถ้าสมมุติว่ามีตัวละครในทีมตายนะครับผมซึนาเดะสามารถปลุกเสกขึ้นมาได้นะครับผม ถ้าถามว่าตาย2ตัวมันจะชุบตัวไหนพี่มันจะเป็นการน่าจะเป็นการสุ่มนะครับผมถ้าสมมุติว่าตาย2ตัวนะมันจะเลือกไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมพาไปดู ในดันนะครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะก็ จะได้เห็นความสามารถของไอ้เจ้าตัวละครนี้นะครับผมขอตีเป็นดันสีส้มและกันน่าจะแบกไหวนะครับผม ก็เดี๋ยวดู skill เป็นคูณ1ก่อนแล้วกันเนาะ ก็มาถึงนะครับผมนี่ skill 2นะครับผมจะอัญเชิญหนอนฮิว หนอนรีเลือดนะครับผมเขาจะฮิวเพื่อนๆทุกคนในทีมเลยนะครับผมถ้าเราเอาตัวร่างแยกมาหลายตัวอย่างเงี้ยมันก็จะฮิวได้ทุกตัวเนาะ skill 3ก็เป็น skill ติดตัวของเขาเองนะครับผมจะเป็นรีเลือดเหมือน skill ของพวกมันโก้พวกชื่อริวพวกนี้เนาะส่วน skill กดใช้นี้จะเป็น กระโดดเนี่ยไปตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมคือ 66% เหมือนท่า1ของเอเนลกับอิจินะครับผมก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของซึนาเดะเรานะครับผมขอกดเป็นคูณ3เลยเนาะ skill โจมตีไม่มีนะครับผม2ก็ heal 3ก็รีเลือด skill สุดท้ายก็เป็น skill อัญเชิญตัวละครที่ตายไปแล้วครับผมก็คือปลุกคืนชีพขึ้นมา โดดต่อย 66% นะครับผม กว่าจะได้ตีก็ฮิวอย่างเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครฮิวถ้าถามว่าเหมาะกับลง arena ไหมก็ตอนนี้เขายังไม่เหมาะนะครับผมแต่ถ้าในระยะหลังผมคิดว่าน่าจะพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวมาดูว่า มันจะอัญเชิญแบบไหนตัวที่ตายไปแล้วนะครับผมจะขอใส่ตัวละครเลเวล1ที่เป็น กากให้มันไปตายก่อน1ตัวนะครับผม ตอนนี้สังเกตนะครับผมตัวละครทีมเราได้ตายไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวดูว่าซึนาเดะนั้นมันจะเสกขึ้นมายังไงนะครับผม ใช้สักทีเถอะนี่ครับผมสังเกตว่าเขาฟื้นฟูขึ้นมานะครับผมก็เป็นเหมือนยังไม่ตายเลยนะผมสมมติว่าเสกฟื้นคืนขึ้นมาแล้วอย่างนี้ก็ไม่ตายเนี่ยเห็นไหมก็มีตัวหนอนฮิว2ตัวนะครับผมถ้าถามว่าเสกขึ้นมาแล้วสมมติว่าตัวละครเราตายไปตัวหนึ่งใช่ไหมครับผมแล้วเราเสกอัญเชิญกลับขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ดันระดับไอ้3ดาวไม่ได้นะครับผมก็เปรียบเสมือนว่าตัวละครเรายังไม่ตายนั่นเองนะครับผมก็มีประโยชน์ในระดับหนึ่งถามว่าตี arena ได้ไหมตอนนี้ยังตีไม่ได้นะครับผมก็เอาเป็นตัว support คอยลงดันหรือว่าลงอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับเพราะว่าข้อดีของเขาจะเป็นแค่ฮิวเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของซึนาเดะเราถ้าแบบ ใช้ครบทีมตีคนอ่ะจะได้ไหมก็ ยังไม่ work เท่ากับตัวละครที่แบบถ้าถามว่าดีที่สุดไหมอ่ะมันยังไม่ดีที่สุดนะครับผม ตีกับ200,000พอเดี๋ยวมาดาระกับไอซึนาเดะไปแล้วกัน แบบว่าถ้าสมมติถ้าถามผมว่ามันเป็นตัวดีที่สุดไหมในเรื่องของการตีคนมันยังไม่ดีที่สุดนะครับผมนี่เรามี3ตัวมันก็อัญเชิญหนอนมา3ตัวนะครับผมถ้ามี6ตัวอย่างเงี้ยมันก็จะอัญเชิญมา6ตัวเลยนะครับผม ก็มันจะแบบยังไม่เชิงกับเป็นตัว damage เท่าไหร่นะมันเป็นตัว support ครับผมก็ ง่ายๆเลยคล้ายๆกับรอนะครับผม support ที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยก็ถ้าถามว่าระยะหลังก็สามารถใช้งานเขาได้เหมือนกันแต่ต้องพลังเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับซึนาเดะของเรานะผมใครที่สนใจหรือว่าอยากได้ตัวละครเข้าร่วมทีมก็สามารถเติมเงินตรงนี้ได้นะครับผมก็จะได้เป็นซึนาเดะไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปหรือว่ากิจกรรมการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ